สวัสดีครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ มาดูเพื่อนเขาสูบบ่อ มามากลัว
បាននេះពុនតាមគ្រូ
อะไร
ตุกต้นเตยจอนเลยเลย
อืม ดูดิ
แล้ว
โอ้อันนี้
แต่เนื้อเลย
โอ้นี่ปลานี่ปลา สลิด
ลูกมือ
โอ้ กระต่ายโอ้ย โอ้ได้เยอะนะเนี่ย ได้เยอะนะเนี่ยครึ่งโอ่ง โอ้นี่เต่าเอาไปปล่อยใช่ไหมเนี่ย เอาไปปล่อยเลยนี่
เลยจำ
<laughs> โอ้ โอ้ เอฟ ซี เยอะเว้ย
ได้
<laughs> เอ็ดดี้ได้กี่ตัวเอ็ดดี้
อยู่ตรงนู้นแหละ
โอ้
มันยังไม่แต่ง
หายตรงไหนเดี๋ยว
สู้กันล่ะ ยุบยุบฮะ
คือไม่ ไม่ใช่เอ๋ย
อ๋อใครต่อสู้กับยุบ
แต่ นี่มันเจริญ
บัตรมาโกลเฮ้ยนี่
นี่เมียนเจ๊จัง
เฮ้ยอย่าให้ตรงนี้ถล่มเลย
เฮ้ยทำไมไม่ลงมา เออนี่ถีบลงเลยเนี่ยไม่อยากลงเนี่ยถีบถีบเลยเนาะ <laughs> เออ เฮ้ยเอ็ดดี้ จับได้กี่ตัว ฮะ
ตัวแล้วตอนนี้
ฮะ
ได้เก็บตัว
เอาลองกลิ้งดูดิ
เอ๊ะไม่เอา
ไม่เอา
นี่ดำคนเดี๋ยวจะไล่ปลาไปเด้อ
โก้
เฮ้ยนี่นี่ดิเวียนี่บิ๊กจรอน
ยัง
ฮะ
ไปกับปลาอะไร ใส่ถุงมือ
เนื้อเทรนเน่เนี่ย
นี่
เออเทรนเน่ตอนนั้นทุ่งนายจับ
ช่วงแต่ที่น้ำอยู่
ไม่เลย
ช่วงขนาดนี้
มีอะไรมีจะรบจ่าหรอ
อารมณ์
เอ็ดดี้ จับปลาไหลด้วย เออ ล้วงเอาเลย
ได้ไหม
ฮะ
โอ้ยกลาง หาอะไรอยู่นี่ เออใส่นู้น
แทงยังก็
แม่เองกินปลาเป็น
โดนแทงสามรอบแล้วยังตาย
เจ๊
บารอบมาตู้นี่
เมียน
อืม
โอ้โห ชนนะ จับไอ้ ความสามารถไหม
อ่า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 กลิ้งเลย
เฮ้ยเก็บได้แต่ใช่ก็ได้เขายืนตะกร้า
ตามไหมเอออันนี้กระเดิบ
ไม่ได้หายไปตรงนี้
ไม่เลย
เนี่ยทมอยู่ เดี๋ยวพอแล้ว ฮะ
เป็นไรโดนปลาเหรอ
เออแล้วแล้ว
โดนแล้วเหรอตรงไหน เขาให้ทำอะไรนะแต่มองลืมปลามันดุกมันด่า
ปล่อยอนุไอไปโต้
โดนปลาดุกด่า
น้องไอไปเลย
นะ
ปล่อยเตะเลยโต้
เอาไปเถอะจ้ะ
เอาจะเอาเลยนี่
ปล่อยเลยเลย
อุ้ยปลาตีตะบัดดู
หนู หนูหนูเขี้ยมหนู
บอยเตะไปปลาริ
โอ้ย
คูด
เว็บเหมือ
เตะ
ว่าบายอย่าชื่อชื่อคำไงเลย
จบแล้ว มันพอปลาหามแต่จอบเลยดิ
อ่ะ อ่ะ
แต่แค่นี้แหละ
ครึ่งครึ่งโอ่งครึ่งโอ่งมังกร
งานอยู่สิบ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าโลหกโล
เฮ้ย
ปีนี้มันแรง
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เราจะเก็บไว้ก็กลัวมันจะเสียหาย
เฮ้ย
ไปทำพันธุ์
ไอ้สุดกี่เฮ้ย
เจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะ
ตอนนี้มันตอนนี้มันบวมเลย
อืม
โดนกี่รู
อืม
ทำไมเอาน้ำมันมาล้างทำไม
ฮะ
อืมเอาโปะโปะมือเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
อะไรน้ำมันนี่
เอาน้ำมันมาล้าง
โอ้ย
นะ
น้ำมัน
ล้างพิษล้างพิษ
อีมันไม่ใช่นะ
เอาไปล้างปลาก่อนล้างปลาก่อน
ไปไปล้างที่บ้าน
สกปรก
ล้างตรงไหนอ่ะเราเราที่บ้านไป
ไปไปล้างเราไปชื่อเอาไปล้างที่บ้านเอาไปล้างที่บ้านกันเลย
เอาไปได้
เออ
มามามา
ตั้งระวังเหยียบโดนตั้ง
ครับ